เออเออ เอออู้ตายกูตายอู้
ตั้งไม่ถึงว่ะ
อู้
โอ้ตาย ยาแล้ว
โอ้ซ้ายสองขวาสองหน้าสามโอ้โห
โอ้ย โอ้ย
เออเออเออ
งานจอจ้า
เออคนกันยีตายกันด้วย ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งขวาทั้งซ้ายสปอนแรกกันมาสปอน เออหลังเข้า
เออ เออมาแล้วดีครับน้องอาย
เออเออ เอออู้ตายกูตายอู้
ตั้งไม่ถึงว่ะ
อู้
ลืมไปว่าเราลงมา
อู้แฮ่เปลี่ยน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 แล้วปอน
เออ โอ้ขวามาอีกสองตัว
โอ้โคตรเยอะบอล
ลูกสกายเลอร์
เยอะจะจัดเยอะจะจัด ซ้ายขวาซ้ายตะบอล
โอ้ตาย ยาแล้ว
โอ้ซ้ายสองขวาสองหน้าสามโอ้โห
โอ้ยโอ้ย
เออเออเออ
งานจอจ้า
เออคนกันยีตายกันด้วย
โอ้ยไม่มีโอกาสให้ได้พันยาเลย หมดแล้วไอ้วอ
ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งขวาทั้งซ้ายสปอนแรกกันมาสปอน เออหลังเข้าเออปอน
สกายเลยก็มา
คนที่ตายแล้ว
มันไม่ดาวอ่ะ
มา จากเป้าราชโปรนะรู้จักเป้า
ในอยู่ใกล้ๆเราเลยปอน
ดันมาแล้วดันมาแล้ว อุ้ยหัวโอ้ โอ้ยกอซ่ายิงผม กอซ่ายิงมา
ไปแล้วก็
สิบสามสิบสามลูกไอวอลใช้จนหมดอ่ะ
บ่มีเหรียญนะ
มีสองทางสามทาง
สดต่อมีเหรียญเนาะเมีย เหรียญสามร้อยมีเหรียญสามร้อย
กระโดดมากันลกหมดเลย
โอ้เยอะเกินเมื่อกี้
ห้าร้อย
เออไอ้วะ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 อือหือ
เรียบ
เย้ย บักปอบ เจ๊ไก่เพชรย่อยแดงอีกแล้ววะนะอ๋อเพชรข่อยแดงอีกแล้ว
โอ้โหข้างล่างเต็มตีนเลย
คือแดงอีกแล้ว เอานะเอาหัวมาเอาหัวเอาหัวดอกกวบยางมันเลยตานี่ก่อนโอ้ยใส่ขวาเต็มอยู่เมื่อกี้โคตรหลายจากไหนกันลงสตรีมยังเลยจบนี่กับผมก็จะลงซัมเมอร์เลยสองชั่วโมง เออ
โดดโดดลงดีกว่า ถ้าร้อยวงบีบมาเดี๋ยวมันจะอยู่ตรงที่เราอยู่นะ
มาได้
เดี๋ยวโดดสักลงฟังนี่มาไหม
ดูได้อยู่นะ
ไปลงฟัง
โดดตายมีตัวนึง
โดด
มีวะ
ไอ้ติดมีตัวนึง
มันอย่างน้อยมันก็เพิ่มโอกาสดีกว่าร้อยมันมาทั้งหมดอ่ะอย่างน้อยก็ตัวเดียวก็ยังพอได้เล่นไง
เอานะเอา เอามันเอามัน บักขวาบักขวาเอามันเออเอาบักขวาบักขวาเออเอามันเออบักขวาตาย
ไป
สวยไป
โดดโดดเลยโดดเลยโดดเลย เดี๋ยวจะโดนดักวงก่อนนะอย่างน้อยถ้าตัวเดียวมันก็ยังพอได้เล่นอยู่
บักนั่นบ่บักได้ออกบ่
อะไรอยู่
เอาหนึ่งไปนะ
มันได้อีกวงหนึ่งอยู่ตา
ไม่คือถ้าพี่พี่อยู่พี่ก็คืออยู่ได้แค่ตรงไอ้วงนั้นแหละแต่ถ้าพี่ออกตอนนี้พี่ยังพอมีโอกาสไง
บักนั่นตายแล้วบ่ฮะนะไปฮะ
ตายแล้ว มันตายแล้วตีมัน
อืมตายตายตายมันมันตายแล้วเอ้ยได้เยอะสันถ้ามันบ่เห็นเฮานะ
ไปเร็ว
เราต้องมา
ถ้ามันไม่เห็นเราก็แซบอยู่ บ่เห็น ฟังหุ่นยิงกันปล่อยยิงกันไปเออ ดาวดาวดาวมีมีอีกตัวนึงไหม บักศพบักศพ เอามันเออซ้ำมาแม่งซ้ำแม่งแล้วเปียงสวยเบิดละคนน่ะสวย
ซ้าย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 ตรงกระต๊อบ
จะย้ายไปเซิร์ฟได้ก็ติดตามที่เรามันนะ
สองตัวนะ
เอาละเว้ย มึงมามุมมันกลุ่มยิงให้ เอา เดี๋ยว
ยี่สิบวิแล้วนะโดดโดดลงน่าจะดีกว่านะ
หลังมองเออได้เยอะได้เยอะ พี่น้องบอกเลย <laughs> ตกไตตกไต เฮ้ยมีบักลีมีตัวลีข้างล่างเอ้ยมีตัว
เนี่ย
เย้
ห้าเนี่ย
มันจอบมันจอบมันจอบ
เนี่ยมันยังพอได้เล่นอยู่
โอ้บักข้านี่บอสได้ออกดีกว่า
มีรถอะเอาขี่ขี่รถพันยาไปดีกว่าได้สักนิดสักหน่อยก็ยังดี
ใน
นั่นแล้วก็อยู่ขวามืออะขวามือตัวละครนั่นแหละ
ตั้งมัน
อยู่วงอยู่วงชุบเก่า วงชุบเก่าแม่ สวย
ช่างจะวิ่งห้องทำไมก็ไม่รู้
เครื่องเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย สวัสดีครับ เออโอ้ยหกตัวเราชิวๆเราที่หนึ่งแล้วเนี่ย เออ ปอมันยิงกันสวยที่ตัวแหละเสียเสียเออบักบักคาลี
ไปแล้ว
อ้อมไปฝั่งนู้นเลยอ้อมไปไกลๆเลยตรงนี้เยอะเดี๋ยวรถพัง
หนึ่งสองสามสี่โอ้ยมันเหลือแต่สี่
ตกตกตกตา
ฟังผีโล่งเลยตัวนี้มาแม่สบายเลย
แก้ว
ไปดึงมูได้นะลงมา
มาแล้วแต่ ได้เบิร์ดแล้วแต่ วนเนี่ย <laughs> ได้สดทั้งหมดชื่นเออ เออ
อืม
แล้ว
ได้เลย
เออเอาเลยเอาเลยเหรียญเลยได้เยอะดอกที่นึงต้องได้แล้วแหละ มึงอยากซกแล้วล่ะล่ะเออเอออืม เฮ้ยวงไหนอ๋อรีไหมเออ เออมันยิงตีนนะมันยิงตีนนั่น
ผมขี่มอเตอร์ไซค์ได้อยู่
สวย
Great shot
ไหวไหวไหวตาปอนลงเอาปืนตรงนี้พอดีปั๊บที่ดิ่งปุ๊บเลยเออเรียบร้อย
ไม่ผมขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียวละเออ
ขึ้นรถขึ้นรถสวย
โอ้เกือบไม่ทัน
ตาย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  โอ้โห มูมูเอาปืนพกยิงแบบโคตรตึงอ่ะ
เว้ยตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว เดี๋ยวตัวเดียวแล้วเดี๋ยวตัวเดียวแล้ว
เออข้างหน้าตะปอนละเอาเด้อตะบอลตะบอล
เลื่อนเลย
เอามันด้วยบักคานี่
เออ
แย่
สวยสวย very good
สวัสดีครับพี่ตะปอนสวัสดีครับพี่น้ำ โอ้เกือบ ตาย
yes sir
อนาถเนี้ย
เนี่ยมันต้องแบบนี้สิ